สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าพี่น้อง สบายดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สบายดีตอนค่ำๆ พี่น้อง ฝนตกตั้งแต่ 11 โมง จนตอนนี้ก็ 4 โมงกว่าแล้ว จนสิเข้า 5 โมง เอาออกมาไฮ่มานาเนาะ สิมายามเบิ่งโตหรือว่าลิงเนาะพี่น้องเนาะ มาโธ่ ฝนตกป่าลองได้ แต่ว่าอันนี้มันก็ตกใหม่ๆ นี่อาจสิบ่ทันลอง เพราะว่ามันก็ยังบ่ได้อันนั้นปานใด บ่ทันได้ถึงยามคักปานใด เฮามากับหลานชาย อุปกรณ์ของเฮาก็มีโดยถุงฝ้ายนั่นเอง แต่ว่าเฮาสิไปยามเบิ่งอันนี้ก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้อง พี่น้องมาลุ้นนำกันพี่น้อง ว่ามันสิหมานหรือบ่เนาะ ว้า เบิ่งแน่น้ำนะพี่น้อง คักอีหลีเนาะน้ำ ไฮ่นาใหญ่ครับ โอ้ พี่น้อง กุ้ง กุ้ง มาโธ่ โอ้ น้ำเลิกเด้อ แม่กุ้งตัวน้อยนะพี่น้อง พอดีอันนี้นะ ไล่ลงก่อน อ๋อโธ่ ไล่ลงก่อน ไล่ลงก่อน เพราะว่าได้สิขาดตัวโลด ให้พี่น้องไปเบิ่งดู เอามันปากแบบขับเลย โอ้ ลงยากนะ เรียกมันบ่ได้พี่น้อง มันนะ มันเนี่ยมันเป๊ะ ปลาตัวแม่เนี่ยพี่น้อง โอ้ เอ๊ะ ปลาซิว โอ้ พี่ เห็นบ่ เบิ่งไล่ลงก่อนพี่น้อง ไล่ลงก่อน เดี๋ยวมันเสียนะครับ ว่าไล่ลง ก้อยปลาซิว ขาดแน่วะ โอ้ ขาด โอ้ย เรียกว่าตึงๆ ตึงๆ อยู่
ปลาค่อใหญ่จ้ะ
โอ้ ตะปู โอ้กบก็ได้พี่น้อง เห็นบ่นี่นี่นี่ ไปแล้วไปแล้ว โอ้กบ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  โอ้กบกับเขาอีกปลาโถพี่น้อง
กุ้งกับปลาที่บ้าน
เดี๋ยวเด้อมา
กุ้ง
คิดก่อน จับพี่ก่อนละ โถพี่น้องลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นพี่น้องลุ้นลุ้น โอ้ ใส่กบเข้าไปทางไหนละ
งม
จับกบก่อน เดี๋ยวเอากระปูก่อน ของแซ่บพี่น้อง อ๋อกุ้งกุ้ง เดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งเนาะแต่ว่าเฮาเอากบก่อนหัก มันสิอันนั้นเด้ เดี๋ยวมันสิออก กบตัวใหญ่เลยเฮาว่าสิใส่เบ็ดก็ ท่านได้มีเวลาว่างมึงแน่พี่น้องกบนี่ หักขาก่อน ครั้งแรกที่ฝนตกแบบ แต่11โมงจนตอนนี้ก็ถือว่ายังลิ้นอยู่ ป๊าดโถกุ้ง เกิน เห็นบ่พูน โถกุ้ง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  ป๊าดโถพี่น้อง ของแซ่บหลายคัก
หลายคัก
โถ เทก่อนเทก่อน บาทเดียวพี่น้อง สองสามถ้วยพอได้นี่นะ นี่เอามาจับให้มีเวลาละโถ โถ ครับครับครับ โอ้มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆ โถออกไปแล้ว มันไม่ออกเลยนะนี่ โถ พูน โถ กุ้ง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  ตรงนี้พี่น้องนะ โอ้ตัวงามมาเลยก้อยกุ้งก้อยกุ้ง อู้พูน ปลาโถเฮาว่ามีแต่ปลาซิวไปแล้วหรอ บ่แม่นติเนาะ มีแต่กุ้งพี่น้อง โถ โสสะอ่อนนี่รอนี่ มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆ พูนเห็นบ่พูนพูน โถ เกินแล้ว เยียดอันนี้นะโอ้ ไปน้ำก็มี กุ้งแช่น้ำปลากุ้งแช่น้ำปลา โธ่ คั้นส้มบักนาวป้าโธ่ นี่แหละอาหารเฮา ได้อาหารแลงแล้ว กดถ่ายหูพลาดเลยนี่ โธ่ มีแต่กุ้งโตใหญ่ๆ พู้น พู้น เดี๋ยวเฮามัดก่อนพี่น้อง มัดก่อน มัดก่อน สิตก ขึ้นมาเทิงก่อน ให้พี่น้องเบิ่งดูหั่น โอ้ มีแต่โตใหญ่ๆ
นี่ กุ้งผสมปลาขี้นอน ปลาซิว
โอ้โห โพด ตาสะออน น่ากลัวปะ นี่นะ นี่นะ ทุกคน แตกสวดๆ อยู่ หยุดๆ ก่อน นี่บ่มีพี่น้อง เพราะว่าปกติมันก็ยังหัวปีนะเนาะ บ่ทันได้อันนั้นเด้ น้ำบ่ล้นเด้ อันนี้น้ำน้อยเดียวนึง เฮ็ดไว้หลายอยู่เด้พี่น้องปีนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่พุ้นเด้ซะ อ้าว บรรยากาศพี่น้อง ข้าวก็เขียวอุ้มซุ่ม แล้วฝนตกมาก็มีน้ำเนาะ น้ำเต็มก็ไคแน่ ข้าวมันก็ขึ้นงาม ลุ้นเบิ่งหลังนี่ก่อนพี่น้อง ให้หลานชายลงไปเบิ่ง ฮ้อยจะไปงอยคักได้ จะมันหัก เฮ็ดพอได้ยาม แต่ว่าห้อยก็มันบ่ฮู้ คันมันอันลองเต็มที่นะ ปลาหลาย แต่ว่าอันนี้มันยังหัวปีแน่ เป็นจั่งใด คืออยู่บ่ เงียบกริบ ปะ เอาลงไว้คือเก่า เอาลงมันแจบเลย ย่านหมา เบิ่งก้นมันแน่ แสง ไม้นั่นเลย เคเอาได้เด้อตามข้าง ไม้ตามนั้นเคเอาได้ ขี้ไม้ เออ ขี้ไม้ตามก้นมันนะ แล้วมันฮ้อง เงียบกริบนะ โอ้ บรรยากาศดีเด้พี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง คือยามนาคักบาดนี้นะ ตอนดำเด้แถวนี้นะ แดดเปรี้ยงๆ โธ่ พี่น้อง กุ้งน่ะเต็มกะละมัง โอ้ กะปู
เออ สิเอ็ดไปเลย เหลือกุ้งก็พอสิแล้ว
โธ่
ค่อยเอ็ดเลยได้แกงหน่อไม้เนาะ
แกงหน่อไม้อีกแล้ว
ที่ห่อ
เอาคั้นส้มดีกว่า
สิเหลืออยู่ข้างในปินก่อน
คั้นส้มนะว่า ห่อผัก
ได้แล้วผักกระโดด ผักสังขาก็ได้
นานครับ
ขอสองคน
จำนั่นก็เหลือเฟือ
เหลืออันตะก้อนนะ
แบ่งไว้แล้วเนี่ย แบ่งกันกินว่าตัวใหญ่เลยเด้
ตัวนั้นมาด้วยนะ
เอาปะ เอาไหม โอ้ สะออน สะออน สะออนกุ้ง เกินปุยมุย มีแต่ตัวใหญ่ๆ รอบแรก เฮายามรอบแรก มื้อแรก ฝนตกครั้งแรกที่แฮง แล้วก็กุ้งลง อันนี้แบ่งให้ละสาว พอได้ป่น ตอนนี้ก็ยังตกอยู่ฝนนะ รินจนก็สิเบิดคืนอีก พี่น้อง ฟ้าหลังฝน แม่ก็ขยัน ยังบ่เซา เข็นฝ้าย ตั้งแต่ คนขยัน อะไรพี่น้องว่าใส่ก็ น้องเฮาจะได้อำลาพาจากปิดคลิปกันเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอมอบขอบใจ FC เบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัย ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี